สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม ทำอาชีพสร้างรายได้นะครับนะครับ ก็เป็นอาชีพวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ <laughs> เกมนี้นะครับก็เป็นการ ขับรถบรรทุกนะครับ เพื่อ เอาของไปขายนั่นเองนะครับ ก็เกมนะครับเราจะมาเน้นที่ ความสนุกความสนุก <laughs> ความสนุกของเนื้อเรื่องนะครับ ของเนื้อเกมนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องมาเน้นที่เกมที่เงินที่ทองนะ เพราะว่ามันเป็นตัวมอดนั่นเองครับ เป็นมอดนะครับ แต่ว่า คลิปนะครับคอนเทนต์เกมนี้นะครับ ก็คือเป็นการ การเดินทางนะครับ ให้เราเน้นไปทางการเดินทางแล้วก็การส่งของหรือรับของมาขายนะครับ ส่วนเงินที่ได้มาก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นอยู่แล้วดูครับ ยอดเงินเท่าไหร่เนี่ย น่าจะพันพันกว่าล้านนะครับ แต่ละอย่างพันกว่าล้านแต่นี้อย่าไปสนใจตรงนี้เลยนะครับ มันเป็นแบบมอดนั่นเองนะครับ ที่ผมโหลดแบบมอดมาก็คือเป็นแบบให้มันปลดล็อกทุกอย่างนะครับ ก็คือว่าให้เราละการเล่นของเราง่ายขึ้นราบไล่ ราบลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อหาของเกมนี้นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ การที่เราอ่ะ ขับรถ บรรทุกนะเดินทางนั่นเองนะครับ มันก็จะมีอุปสรรคต่างๆนะทั้งของหนักนะครับ ของหนักทำให้รถเราเดินทางยากนั่นเองนะครับ ก็ผมจะไปที่บ้านนะครับ บ้านบ้านของเรานะก็จะเป็นรถที่เราได้ซื้อมาแล้วนะครับ มีหลายอย่างนะครับ นะครับ ก็ อันนี้ก็ อันนี้นะเป็นมันจะบรรทุกได้เยอะมากครับคันนี้นะครับ แต่ว่า น้ำหนักมันก็ บางอย่างมันก็เบานะบางอย่างมันก็หนักนะครับ เดี๋ยวจะใช้คันนี้ก็แล้วกันแต่ว่าไว้ว่าเราจะมาแต่งซะหน่อยนะครับ เราจะมาเปลี่ยนหัวสีหัวรถหน่อยครับเอาสีม่วง เอาสีเออสีมันรถดีกว่าเนาะแล้วก็ซื้อกับห้าร้อยเหรียญโดน จากนั้นล้อครับล้อเราก็เปลี่ยนได้นะครับล้อบางล้อก็ให้ซื้อก็มีเห็นไหมอันนี้เป็น อันนี้เป็น ให้เราปรับได้ใช่ไหมปรับปรับแซน ปรับ ล้อได้ครับ แต่ปรับแล้วมันก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ <laughs> เอาสุดเลย ไม่เห็นเป็นไรเลยครับเอาสุดเลย มันไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะ ไม่มีอะไรเพิ่มหน้าเพิ่มหลังล้อตัวนี้น่าจะแบบว่า ขึ้นเขา มันต้องเป็นล้อสำหรับเดินในหิมะเนาะล้อนี้เนาะ ขับในหิมะได้สบายนะล้อนี้นะ แต่ว่าทางปกติไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ล้อแบบนี้รถปีนเขาเขาจะใช้กันใช่ไหมเนี่ย ล้อแบบล้อรถไถ นะครับก็เป็นแบบ รถไถที่แบบ ที่เขาใช้กันรถไถมันก็ปีน ปีนป่ายเนาะเออล้อนี้น่าจะได้เอาล้อนี้แหละนะครับ ก็ริมเนี่ยริมก็จะมีลวดลาย แบบลวดลาย เอาลวดลายนี้ดีกว่าเนาะยังไม่เคยใช้หนึ่งพัน โดนนะครับแล้วก็ไปที่ suspension นะครับ suspension นี่จะเป็นการปรับของรถนะครับ ให้มันบรรทุกยังไงนะครับอันนี้ดูอันนี้คือเอาหน้าลงครับ ถ้าเอาหน้าลงเวลาของหนักนะครับ ของหนัก หน้ามันก็จะเมียบลงเมียบลงไม่รู้มันจะปีนเขาได้หรือเปล่า เอาพอดีเนี่ยเอาระดับนี้พอดีนะครับ แต่ส่วนมากเห็นรถไหมเขาจะเอาท้ายโด่งนะท้ายโด่ง ส่วนข้างหน้านี่ต่ำลง ท้ายโด่งหน้าหน้าต่ำลงก็ประมาณนี้ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมหน้าหน้าต่ำใช่ไหมครับดูท้ายครับ เดี๋ยวท้ายอยู่ไหน ท้ายตัวไหนท้ายโด่ง น่าจะตัวนี้ใช่ไหม นี่นะเออ หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ ให้ให้มันบรรทุกของหนักเพราะว่าเขาเน้นของไว้ที่ข้างหลังนะครับถ้ากรณีรถบรรทุกแล้วผมว่าปรับให้มันเท่ากันจะดีที่สุดนะครับเห็นไหม ปรับให้มันเท่ากันดีกว่านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันเขียนว่าแรมแรมปิงฟ็อกไม่รู้มันอะไรนะครับแต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะ นะนะตัวนี้ล่ะ อันนี้ก็ปรับอยู่ใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือมันต้องปรับตัวนี้ก่อนเดี๋ยว ใช่ไหมไม่ไม่เราต้องปรับตัวนี้ก่อน ปรับได้ไหมไม่ไม่ตัวนี้ไม่เห็นมีอะไรครับไว้ตรงกลางก็พอ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ส่วนตัวนี้ล่ะ อันนี้ก็หน้าลงเอาเสมออะไรเงี้ยดีแล้วครับถูกต้องครับ จากนั้นนะครับ อ่าตัวเนี้ย trailer เนี่ยมันจะเป็นการ เลือกพ่วงของเราครับเนี่ยพ่วงของเรา เนี่ย พ่วงไม่มีพ่วงก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนะครับเนี่ย พ่วงนะครับเป็นกระบะไม่ใช่พ่วงไม่ใช่อันนี้เป็นกระบะที่บรรทุกของได้เยอะนะครับเพราะว่ามันสูงสูงอันนี้ก็น่าจะบรรทุกหนาได้แนวเดียวนะครับแนวเดียวนะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับเอาสตาร์ทครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปรับของนะครับ ผมจะไปเอาทองเอาอะไรดี เอา อืมเราจะไปขน ขนแครอทก็แล้วกันนะครับแล้วก็กด อ่ารถนะครับแล้วกดคำว่า let's go นะครับ มันก็จะมุ่งหน้าไปที่ ของเรานะครับแต่ช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเพราะว่ามันจะมีแต่เสียงรถนะครับ ไว้เจอกันอีกครั้งตอนถึงจุดหมายนะครับหรือ อะไรบางอย่างนะครับ <laughs> เปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟให้หน่อยครับไฟไฟตา ผมชอบให้หน่อย ช่วงนี้ซิ่งได้ครับ โอ้โห กระโดด เอ่อ ซิ่งครับ ช่วงนี้ซิ่งได้เพราะรถเราเบาครับ เราไม่มีอะไรที่ต้องกังวลใจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันผ่อนได้นะเสียงเพลง ผ่อนได้ ให้มันมีเสียงผมเข้ามาให้หน่อย นี่ครับ นะครับ ถ้าไม่ลดเสียงในเครื่องในเกมมันก็จะไม่ได้ยินเสียงของผมนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเสียงรถนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมปรับประมาณนี้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ ถ้าใครไม่ได้ยินก็ใช้เปิดการตั้งค่าก็ได้นะครับใน YouTube นะครับ มันจะมีให้เราระบุอยู่ครับ ระบุการเปิดคำบรรยายนะครับ ให้เราเลือกภาษาไทยนะครับ มันก็จะบรรยายให้เรานั่นเองนะครับ นี่ครับ กระโดดสบายครับ เพราะว่ารถเราเบา ขับโซตายได้เลยครับนี่ ดูเส้นทาง ดู โอ้โห <laughs> รถ โอ้โห โนนนี้ครับ โอ้โห ดู สุดยอดครับ ถ้ารถหนักทำไม่ได้นะ ถ้ารถหนักในของหล่นหมดครับ หมดเลยครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ก็กดไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกดคำว่าตรงนี้ ปึ๊บ พิมพ์ ถอยหลังครับ จากนั้นเราก็จะได้กดขับเคนครับ ขับเคนเพื่อทำการ คีบของมาใส่รถของเรานั่นเองนะครับ เอาทีละสาม แครอท มันจะไหลมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันผมตั้งไว้แม็กนะครับ ตั้งไว้แม็ก ก็คือ แครอทมันจะไหลมาเรื่อยๆ ไม่มีวันหมดนะครับ จนรถเราใส่ไม่ได้ครับ ผมจะใส่คันนี้ประมาณสี่แถวก็แล้วกันนะครับ ใส่สี่แถวนะครับ สี่แถว อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะสองแถวเนาะ น่าจะไม่เต็มกระบะหรอก เท่าที่ดูนะ ว่า มัน กระบะมันไม่พอดีใช่ไหม ไม่เหมือนบรรทุกใหญ่ขนาดนั้นนะครับ บรรทุกใหญ่นี่ถึงนะครับ ได้นะ ได้พอดีเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ถึงสามแถว สี่แถวไหมนะครับ เพราะว่า อ่า ดูยางหลังครับ สองล้อหลังครับ มันเริ่มอ่อนแล้ว เริ่มอ่อนแล้ว อันนี้คือสองแถวเริ่มอ่อนแล้วนะ ดูผมใส่แถวที่สามเป็นไงครับ แถวที่สาม ข้างหน้าก็ยังแน่นอยู่ครับ แต่ข้างหลังยังเอ็นอยู่นะครับ ปึ๊บ ผมจะใส่ช่องนี้ สาม ถูกไหม โอ้โห ล้อหลังเริ่มลอย ลอยเหนือกระบะแล้วครับ ล้อหลังลอยเหนือกระบะแล้ว อันนี้แถวที่สี่ครับ แถวที่สี่ นี่สี่แถวก็พอครับ เพราะว่าผม เห็นแล้วว่าล้อหลังเนี่ยมันแบบดูดิ ดูล้อหลังครับเห็นไหม มันเลยมันเสยกระบะไปแล้ว เสยกระบะขึ้นไปแล้วนะครับ เสียงผมก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดยังไม่เซานะครับ ยังไม่เซา พอแล้วครับ เท่านี้ผมว่าอ๋อ นี่ครับ เราก็มาขับรถของเราใส่เกียร์ เอ ครับ รถพวกนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ รถบรรทุกหรือเกียร์ออโต้ สุดยอดแล้ว นี่ครับ เราก็เดินหน้าไป จากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเอาของไปขายนะครับ ผมก็จะไป ผมจะอ้อมนะครับ ผมจะไปทางนี้ก่อน ไปทางหิมะนะครับ แล้วผมก็จะอ้อมมานี่ อ้อมมานี่ เราจะเอาของเนี่ยเราไปขายที่ อีกที่หนึ่ง แต่ว่าเราจะขับอ้อมมาที่นี่นะครับ อ้อมมาที่นี่ นี่ครับ let's go let's go น้ำมันเรามีเท่าไหร่ น้ำมัน โอ้ น้ำมัน เหลือเยอะอยู่ครับ นี่ครับ เราต้องค่อยๆไปนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีของแล้วนะ เบรกนี่ก็เหยียบบ่อยๆนะ เวลาลงหลุมนี่ก็ ลงเบาๆนะครับ เพราะว่าของเราจะเสียหาย ไหวไหม สั่นตลอดเลยนะครับ โอ้โห ได้ครับ ขึ้นได้ครับ นี่เบรกครับ ลงหลุม ลงหลุม โอ้โห กล่องลอย กล่องลอยครับนี่ ลงหลุมต้องเบรกนะครับ ยังถือว่าทางยังถือว่าดีแล้วเนี่ย ทางนะครับ ถือว่าดีนะ เพราะว่ามัน มัน อ่า มันไม่หล่นนะครับ พวกนี้ ถ้าขึ้นเบาก็ไม่ได้นะ เบามากก็ไม่ได้นะ รถไม่ไหวนะ ทีนี้ผมคิดว่าผมจะใส่ไนโตรละ ใส่ไนโตรช่วยครับ นี่ครับ ไนโตรนี่เพิ่มแรงผลักดันได้เลยนะครับ ถ้าไม่ไหวนี่ใส่ไนโตรครับ ถ้าไนโตรสู้ไม่ได้เราก็ต้อง ใส่เกียร์ปีนเขา ใส่ไปเกียร์ปีนเขานี่จะมีอยู่สองเกียร์เห็นไหมครับ สีเหลืองๆกับสี สีฟ้านะครับ จะมี slow ก็คือเกียร์หนึ่ง ส่วน slow เกียร์สองก็คือข้างบนนะ เลขสองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกียร์ปีนเขานั่นเองนะครับ ส่วนเกียร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นเกียร์วิ่งปกตินะครับ ถ้าถ้ามันไม่ไหวเราถึงจะใช้เกียร์พวกนั้นนะครับ ถ้าใช้เกียร์ตัวนี้ก็คือมันจะทำให้รถเราวิ่งดีครับ โอ้โห อันนี้มันสั่นมากครับ สั่นมาก ถ้าเป็นคันใหญ่ผมไม่รู้ว่าเข้าขึ้นได้ไหมนะเมื่อกี้เนี่ย สั่นมากเมื่อกี้ครับ นี่อันนี้ก็สั่นนะ แต่ว่าไม่เบรกก็ไม่ได้ เพราะว่าของมันจะร่วง นี่ครับ ถือว่ารถเราแรงดีครับ โอ้ สั่นมากนะ ของยังไม่ร่วงนะครับ โอ้ ถึงหิมะแล้วครับ ยางของเราแล้วจะยางเป็นยาง เออ มันว่าเป็นที่ยางหรือเปล่า อาจจะใช่เนาะ เพราะว่าทางมาสั่นนะครับเมื่อกี้นะ โอ้โห ก็จะร่วงแล้วครับ อีกกล่องหนึ่ง อืม น่าจะเป็นยางนะผมว่าเนาะ เพราะว่าซันเนี่ยซัน ถ้าซันมากๆมันจะขึ้นไม่ได้นะ อันนี้มันขึ้นได้เป็นที่ยางนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นยางรถไถนะ ยางรถไถ โอ้โห กล่องลอยร่วงแล้วครับ ไม่รอดแล้วกล่องนี้ โอ้ โอ้โห <laughs> ตกทีเดียวครับ ทำของในรถนี่แบบกระจายกระจายกลางมุ้งไปทั่วที่เลยครับทีนี้ ไม่เป็นไรครับ เสียไปกล่องหนึ่ง อย่างน้อยเราก็ได้ต้นทุนนะครับ ต้นทุน แล้วก็ขาดทุนตั้งแต่เราไปรับของแล้ว เพราะว่าเรารับ เราเปิดเอาของแบบแม็กนั่นเองครับ ก็คือเราก็เสียกำไรไปกับ อ่า การรับของนะครับ เพราะว่าของที่เราไม่ได้เอาขึ้นมา มันก็ไม่ได้คีบขึ้นมาเห็นไหม จากคีนนะครับ เราก็เสีย เราก็ขาดทุนไปเยอะแล้วนะครับ ก็ถ้ามันหล่นเท่านี้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่นะครับ โอ้ อันนี้เบรกเบรกให้หน่อย เบรกให้หน่อย หลุม โอ้โห หลุม หลุมสปริงนะตอนนี้นะ หลุมสปริง ดูล้อหลังสองล้อครับ โอ้โห แบบว่ามันนี่ มันเข้าไปในเนื้อของกระบะเลย <laughs> หนักมากนะ เท่าที่ดูนะ หนักมากนะครับ แต่รถเราถือว่าแรงนะครับ เครื่องยนต์สูงสุดนั่นเองนะ เพราะว่าเราใช้เป็นม็อดนั่นเอง อันล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องยนต์ของเราเป็นสูงสุด แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์สูงสุดแล้วมันจะเล่นง่ายนะ มันไม่ง่ายนะ มันอยู่ที่ทางด้วยครับ เพราะว่ารถเราหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมมาทางนี้ มาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะวนไปขายอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะ จะได้เห็นนะภูมิประเทศของเกมนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีทุกอย่างนะที่มันได้เส้นทางที่มันได้ผ่านนะ ตั้งแต่ อ่า ป่าหญ้านะครับ ถนนธรรมดา จนถึงถนนหิมะ แล้วก็ถนนอะไรต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปตามเมืองครับ สีของถนนนะ โอ้โห แต่ว่าถนนนี่สวยนะ ถนนหิมะ ตรงล้อเวลาฟรีดินนะ ผมว่ามันเหมือนนะครับ มัน มัน มันสนุก มันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ถ้าบางเกมนี่จะเป็นแบบ แบบ อ่า เป็นไงล่ะ แบบ อ่า เนียนๆ ทื่อๆไปเลยอะ แบบเวลาล้อฟรีใช่ไหม ล้อฟรีมันก็จะฟรีเฉยๆ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมา แต่อันนี้ก็คือเห็นได้ชัดว่าล้อฟรีมันก็ฟรีอะไรให้เราเห็นอยู่ครับ <coughs> อ้าว มันเช้าแล้วนี่ก็ปิดไฟ <laughs> ลืมปิดไฟ นี่ครับ ก็เลยผ่านเข้าสู่ดินแดนตรงนี้แล้วนะครับ เป็นทางดินนะครับ นี่ล้อรถไถน่าจะขึ้นได้สบายแล้วทางดินนะ อืม โอ้โห โอ้โห สั่นนะ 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 แซงขึ้นได้ครับ โอ้เบรกเบรกเบรกลงเร็วเร็วเกินไปเร็วเกินไป เดี๋ยวของสะบัด เร่งครับพี่ ดูเข็มมาเข็มเข็มอ่า เข็มความเร็วครับ โอ้โหเหยียบเมื่อกี้เกือบร้อยเห็นไหมกดเหยียบเบรกทีเดียวมันลดมาศูนย์เลยครับ <laughs> ทุกอย่างลดมาศูนย์เลยนะครับพอเหยียบคันเร่งก็จะขึ้นเลย ถ้าเหยียบเบรกทีเดียวเห็นไหมเข็มนี่ลดไปศูนย์เลยนะครับ ลดไปศูนย์เลยพอเหยียบคันเร่งก็ขึ้นจะขึ้นมา เส้นทางนี้เหมือนทะเลทรายนะครับ ดูจากต้นไม้ก็รู้นะครับเป็นต้นไม้ที่มันอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นทรายนะครับ โอ้โห กล่องกระแทกครับ นี่ก็คือเรากำลังเดินทางอย่างราบรื่นนะครับ เราก็ไม่มีถอยไม่มีถอยโยกใหม่นะครับ ก็คือว่าเส้นทางนี้ไปได้ดีเอ้ามีอูฐด้วยครับ อูฐน่าจะไม่มีชีวิต <laughs> เท่าที่ดูนะอูฐไม่น่าจะมีชีวิตนะครับ นี่ครับเราก็เข้าสู่ถนนหนทาง ที่เป็นคอนกรีตหรือว่าเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ ก็ข้างๆก็เป็นในทะเลทรายอยู่นะครับ นี่ครับเราก็แบบเดินทางราบรื่นมากนะครับ ก็เดินทางได้มาไกลแล้วนะน้ำมันเราก็ใกล้จะถึงขีดแดงแล้วนะครับ เราก็ต้องดูทางข้างหน้าเราก่อนว่า มันจะไกลแค่ไหนนะครับเราจะได้ไปเติมน้ำมันนะครับ เกมที่เติมน้ำมันด้วยนะ คือมัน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 ครบมากครับเกมขับรถที่คือผมหามาหลายเกมแล้วจะมาทำคลิปนี่แหละนะ แต่ก็หาหาเกมขับรถนี่แหละนะครับแบบที่มันเป็นรถบรรทุก ขับดีๆนะครับแต่ว่าพอผมมาเห็นเกมนี้มัน มันมันใช่เลยครับมันใช่เลย นะครับ มันสามารถเอามาทำคลิปได้นะครับ แล้วมันก็เล่นดีเล่นดีมากเล่นง่ายครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ ไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับชื่อเกมคืออะไรนะ Truck Simulator นะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วเราจะเราจะ ย้อนสอนไปที่ปั๊มน้ำมันนะเพราะว่าเราจะเติมน้ำมันนั่นเองนะครับ นี่ครับน้ำมันเราก็จะหมดนะครับ มันทุกของหนักน้ำมันเลยลดไวนะครับ เอ๊ะมันมืดเลยเปิดไฟเปิดไฟ ไฟปั๊บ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  มันมีรถคันหนึ่งมันจะมีไฟสองชั้นน่าจะเป็นรถ รถคล้ายๆแฮมเมอร์เป็นแต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเลยครับ มันก็บรรทุกของได้นะแต่ว่ามันจะเป็นพ่วง มันจะเป็นพวกพ่วงลากนะครับพ่วงลากเอานะครับ เพราะว่ารถมันเป็นทรงทรงทรงรถเก๋งนะครับ นี่ครับโอ้ถึงไวนะปั๊มน้ำมันนะ นี่ครับ เราก็เติมน้ำมันนะ นี่คูณสี่ครับ นี่เต็มแล้วถ้ากดฟิลทีเดียวนี่ได้ดูโฆษณานะครับ เราจะไปดูโฆษณา นี่เรามาเติมน้ำมันนี่แต่นี่เราวิ่งมาอ้อมมานี่ครับเราก็ไปเติมน้ำมันเราก็จะ อ่าเราจะไปขายของนะทีนี้นะครับเราก็ต้องผ่านเส้นทางที่ตรงนี้ นี่เราจะไปขายที่นี่นะครับ นี่ครับ อ่า let's go จุดขายของของเรานะครับข้างหน้านะครับ โอ้โห มันออกตัวบนทางจะขึ้นเนินมันก็เลยอืดนะครับรถของเรานะ รู้สึกว่ารอบนี้ของเรามันจะสบายมากครับ เส้นทางแบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนเอ่อเหมือนคลิปที่ผมลงของเกมนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำเป็น อี พี นะผมทำเป็น อ่า การเล่นแบบทั่วไปนะครับของเกมนี้นะครับไม่ได้ทำเป็น อี พี นะครับ ถ้า อี พี มันก็แบบเป็นด่านนั่นเองครับคือเกมที่มันเป็นด่าน เล่นเป็นด่านได้นะครับถึงจะทำเป็น อี พี ได้นะครับหรือเป็นตอน ก็เป็นตอนเป็นด่านนะครับ มันจะสามารถทำเป็น อี พี ได้นะครับ แต่เกมนี้มันมันไม่ใช่เป็นตอนเป็นด่านก็คือมัน มันแล้วแต่เราจะเล่นนั่นเองนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นมันก็เลยไม่สามารถที่จะทำเป็น อี พี ได้นะ ก็ ก็เล่นทั่วไปนะสำหรับเกมนี้นะ แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าจะไม่ทำเป็น อี พี สำหรับเกมนี้นะ โอ้โหเนินเนินเนิน นี่ครับทางนี้รู้สึกว่า มันมืดหรือเปล่าหรือว่าเส้นทางมันยากขึ้น ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะบืนมากกว่าเดิมใช่ไหมครับที่วิ่งมามันไม่บืนขนาดนี้นะอันนี้มันรู้สึกมันบืน บืนอยู่นะนะครับ ของที่เราบรรทุกมาไม่รู้ว่ากี่กิโลนะ หนักแค่ไหนนะ จุดมุ่งหมายของเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วเห็นไหม ขีดรถเลื่อนข้างบนนะครับ มันจะบอกว่าเรา ใกล้ถึงจุดหมายหรือยังนะครับ นี้ก็เราเดินเช้าตั้งแต่เช้ายันบ่ายตอนนี้ก็มืดแล้วครับไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ย มันไม่มีเวลาบอกนะหน้าปัดรถยนต์ก็ไม่มีบอก ไปกี่โมงครับ อะไรอะไร เอ บี เอส อะไรไม่รู้ครับ โอ้นี่ เอ บี เอส ก็คือเบรก เอ บี เอส ใช่ไหม อ๋อทางนี้มีเบรก เอ บี เอส ด้วย เดี๋ยวโอ้เส้นทางตรงนี้โหดอย่างนี้นะ มันเป็นหลุมใหญ่ครับหลุมใหญ่ เนี่ยโอ้มีหินด้วยครับเราเข้าใกล้ใกล้เข้าสู่เส้นทางที่มัน อ่าจุดขายของของเราแล้วนะครับ นี่ครับต้องไปช้าๆครับ เส้นทางนี้ไม่งั้นของร่วงแน่นอนครับ ดูสภาพถนนแล้วนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ ถ้าไปแบบกระโดดนะครับ ค่อยๆไปนะครับ รถเราถือว่าแรงนะ เพราะว่าตั้งแต่วิ่งมามันไม่ติดเลยนะครับ ดูล้อหลังครับ ล้อหลังมันจมขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยมันก็ต้องติดบ้างนะ แต่นี่ไม่ติดคือว่าเครื่องยนต์เรามันแรงนะครับ แล้วก็ล้อที่เราเลือกมามันดีนั่นเองนะครับ มันก็เลยไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็เบรกหน่อยเบรกหน่อย นะครับ ว่าเป็นที่ล้อชัวร์ครับ เพราะว่าที่ผมคลิปของเกมนี้ผ่านมาก็ไม่รู้เท่าไหร่กี่คลิปแล้ว น่าจะสองหรือสามนะผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ขับมามันก็ติดตลอดนะครับ แต่คันนี้ไม่ติดเลยนะครับเห็นไหม ไปแบบลื่นๆนะลื่นๆนะครับ นะครับ ก็คือว่าผมว่ามันเป็นที่ยาง เพราะว่า คันอื่นๆนะผมไม่ได้ใช้ยางนี้ ผมใช้ยางยางเรียบนะครับ อันนี้ใช้ยางยางใหญ่นะครับ มันก็เลยแบบไปได้สบาย โอ้ โอ้ของจะร่วง ร่วงท้าย <laughs> ขับมาตั้งนานของไม่ร่วงจะมาร่วงตอนนี้ อ๋อ มันขึ้นไม่ได้นะมันขึ้นได้นะเดี๋ยวๆเมื่อกี้ผมเหยียบเบรกนะเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าทางแค่นี้ขึ้นไม่ได้ก็แปลกนะ ผมเหยียบเบรกเฉยเมื่อกี้ หืม ไม่มันขึ้นไม่ได้ทำไมมันขึ้นไม่ได้ผมมองดูว่ามันมันไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะเหยียบในโตช่วย ให้มันถึงตรงนั้นก่อน มันมันติดอะไรมันถึงไม่ขึ้น นี่ขึ้นแล้ว ใช้ในตัวช่วยครับ เบรกเบรก ถึงแล้วครับนี่ครับจุดมุ่งหมายของเราครับแล้วเราก็จะขายของในเซลล์ครับถอยหลังครับ คันนี้มันดำไม่ได้นะ ดำไม่ได้ดำได้ไหม ดำไม่ได้ครับ อันนี้ดำไม่ได้ครับ นี่แล้วก็กด sell เมโซ sell immediately ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นขายของให้เราทันที ได้เงินไปแล้วสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็ไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะออกแบบว่าเราได้เงินขายของแล้วนี่ครับ ก็คือจบจบภารกิจนะสำหรับเกมนี้นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันใน อี พี หน้าเอ้ยไม่ใช่ในตอนต่อไปของเกมนี้นะครับ สวัสดีก็สวัสดีครับ AndroidGame Thailand นะครับผม